ตอนนี้ทางตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเองเขาย้ำคุณผู้ชมย้ำกับพี่น้องประชาชนหากมีเหตุด่วนเหตุร้ายโทร หนึ่งเก้าหนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะแล้วก็ขอความร่วมมือนะคะอย่าโทรเล่นหรือว่าโทรป่วนเด็ดขาดเพราะว่านั่นหมายถึงช่วงจังหวะที่คุณโทรเล่นหรือว่าโทรป่วนนี่อาจจะเป็นความเป็นความตายของคนที่ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนจริงๆนั่นเองค่ะ ตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาคุณผู้ชมออกมานะคะโดยพลตำรวจตรีเสกสรรชูรังสฤษดิ์ค่ะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาฝากประชาสัมพันธ์กรณีมีเหตุด่วนเหตุร้ายหรือว่าต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนให้โทร หนึ่งเก้าหนึ่ง ค่ะซึ่งเป็นเบอร์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินของตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งประชาชนส่วนใหญ่จำเบอร์นี้ได้ดีอยู่แล้วนะคะส่วนกรณีที่เบอร์ หนึ่งเก้าหนึ่ง บางครั้งโทรติดยากโทรกันหลายครั้งกว่าเจ้าหน้าที่จะรับสายหรือต้องรอนานเป็นเพราะมีเบอร์อื่นที่ไม่ใช่เบอร์แจ้งเหตุฉุกเฉินโทรเข้ามาเป็นจำนวนมากยกตัวอย่างเฉพาะที่จังหวัดสงขลาจากข้อมูลแต่ละวันมีคนโทรไปที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง เฉลี่ย แปดร้อยถึงเก้าร้อย สายที่แจ้งเหตุจริงๆไม่ถึงร้อยสายอีกร้อยสายโทรไปขอคำปรึกษาเรื่องข้อกฎหมายเรื่องคดีความหรือปัญหาของชาวบ้านค่ะส่วนที่เหลือ แปดร้อย สายไม่ใช่โทรแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายบางคนให้ลูกเล่นโทรศัพท์บ้างแล้วกดพลาดไปที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือว่าโทรศัพท์บางเครื่องมีปัญหาแล้วโทรซ้ำๆไปที่เบอร์ หนึ่งเก้าหนึ่ง เองซ้ำๆหลายครั้งหรือโทรศัพท์รุ่นใหม่ที่มีการตั้งค่าเบอร์โทรออกฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง ไว้บางทีใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงกระเป๋าสะพายแล้วไปโดนปุ่มโทรฉุกเฉินไปที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง โดยไม่รู้ตัวจึงเป็นสาเหตุหลักที่บางครั้งประชาชนโทรไปแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายแล้วโทรติดยากเพราะว่ามีเบอร์ประเภทนี้แหละค่ะโทรเข้าไปแทรกเป็นจำนวนมากในแต่ละวันนะคะโดยทางกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาย้ำว่าเบอร์ หนึ่งเก้าหนึ่ง ยังเป็นเบอร์โทรรับแจ้งเหตุฉุกเฉินของตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาหรือว่าทั่วประเทศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะที่สมบูรณ์แบบพร้อมรับแจ้งเหตุเพื่อช่วยเหลือประชาชนทุกกรณีโดยเฉพาะเหตุด่วนเหตุร้ายและก็ขอความร่วมมือห้ามโทรเล่นหรือว่าโทรป่วนเด็ดขาดเพราะนั่นหมายถึงอาจจะเป็นความเป็นความตายของใครคนใดคนหนึ่งที่ต้องการความช่วยเหลือผ่าน หนึ่งเก้าหนึ่ง จริงๆนั่นเองค่ะอ่ะ ก็ขอความร่วมมือด้วยกันละกันอย่าโทรเล่นคุณผู้ชมแล้วก็อย่าปล่อยให้ลูกเล็กเด็กแดงนี่เอาโทรศัพท์ไปเล่นเขาก็ไม่ทราบนะเขากดไปกดมามันอาจจะแจ็คพอตออกไปที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง ทำให้สายช่วงนั้นนี่ไม่ว่างเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันในเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าถ้าหากมีเหตุจริงๆนี่จะได้ช่วยเหลือกันได้ทันท่วงทีนะคะ